เพื่อนๆคะ ปูพาเพื่อนๆมาชมดอกแมกโนเลียบ้านปูนะคะ วันนี้นะคะ มันกำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะข้างบน นี่ค่ะแมกโนเลีย เดี๋ยวพอมันบานได้วันสองวันนะคะ เดี๋ยวมันก็จะโรย กลีบดอกมันจะโรยลงพื้นนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ บางทีบางปีมันก็จะขึ้น มันจะออกดอกประมาณ2ครั้งนะคะ เพื่อนๆ มันไม่มีใบค่ะ มีแต่ดอกนะคะ ดอกเต็มต้นเลยค่ะ บ้านปูมีแต่ไอ้ต้นแมกโนเลียนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แดดออกนะคะ อุณหภูมิ ไม่หนาวไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะใบไม้แล้วก็ดอกไม้กำลังผลิบานเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรออีกประมาณสัก2อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ แล้วดอกไม้แถวนี้ก็จะบานเต็มไปหมดต้นไม้ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไป ดูนะคะว่าปูเอา เห็ดมอเรลมาทำอะไรทานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปติดตามข้างบนเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือดอกไม้ปูไม่รู้ว่ามันชื่อดอกอะไรนะคะ แต่มันก็สวยดีค่ะ มันดอกสีแดงๆนะคะ ดอกเล็กๆ ช่วงนี้นะคะ ประมาณเดือนประมาณกลางเดือนเมษาเป็นต้นไปนะคะ จนถึงประมาณเดือน สิงหากันยานะคะ บรรยากาศที่นี่จะเป็นอะไรที่ สวยค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ใบไม้เริ่มผลิดอกออกใบนะคะ บรรยากาศ รอบๆก็น่าเที่ยวค่ะเพื่อนๆ ไม่หนาว แต่บางเดือนประมาณเดือนกรกฎา เป็นต้นไปนะคะ มันก็จะกรกฎาสิงหากันยาบางทีมันก็จะร้อนนะคะเพื่อนๆ ร้อนแต่มันก็ไม่ร้อนเท่าเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆขึ้นไป ดูเห็ดมอเรลกันเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ และนี่ก็คือดอก Asian pear นะคะ เพื่อนๆปูก็สำเนียงมันก็ ยิ่งดีอยู่ด้วยนะคะ สำเนียงปูนะคะ ตอนนี้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษดีมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ ดอกมันนะคะกำลังบานสะพรั่งเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปูจะเอาเห็ดมอเรลอันนี้นะคะ มาผัดนะคะ เพื่อนๆกินกับสเต็กปลาsalmon แล้วก็สเต็กเนื้อนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามวิธีการทำของปูนะคะ นี่นะคะ ปูล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่ปูใส่เบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ผ่าเห็ดนะคะ ให้มันเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ปูจะผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ เพื่อจะดูข้างในนะคะ ว่ามีหนอนหรือไม่มีหนอนนะคะ อันนี้นะคะ ปูผ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำเบกกิ้งโซดานะคะ กับเกลือนะคะ ปูทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะให้เคนเขาเอาไปผัดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นดอกเล็กๆนะคะ ที่มันร่วงหล่นลงมา ที่ปูหยิบแล้วมันหล่นออกมาจากก้านมันนะคะ ปูก็จะล้างต่างหากนะคะ แล้วก็อันนี้กระมังหนึ่งนะคะ แล้วปูก็แบ่งส่วนหนึ่งประมาณครึ่งถุงซิปล็อกนะคะ ประมาณครึ่งถุงกะลอนนะคะ เพื่อนๆ เอาไปให้กับน้องคนไทยที่อยู่ข้างๆบ้านปูนะคะ ให้เขาผัดทานนะคะ แล้วเดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าวันนี้เคนจะเอาเห็ดอันนี้มาผัดให้ปูกินแบบไหนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
So here's what I'm cooking tonight. We're going to have salmon that I caught, some steak, and the morel mushrooms. So I'm just going to saute them all up in garlic, butter, salt, and pepper. <laughs> And this will go on the grill. We'll put
เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เคนกำลังเอาเนื้อนะคะ ไปย่างในเตาบาร์บีคิวนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ วันนี้เคนเขาจะทำอาหารให้ปูกินนะคะ เพราะอาหารฝรั่งปูไม่ค่อยถนัดนะคะ เคนจะเป็นคนทำนะคะ ถ้าเป็นอาหารฝรั่ง ปูถนัดแต่อาหารไทยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวตามเคนไปดูนะคะ Open show me please. นี่นะคะ เนื้อสเต็กนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเคน เขา
We'll get that going. The salmon goes like that.
นี่นะคะเพื่อนๆ เห็ดที่เคนเขาเอามาผัดนะคะ ตอนนี้น้ำมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดสดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำในตัวเห็ดมันแห้งนะคะ ให้เห็ดมันดูดน้ำกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เอาปลาsalmonนะคะ มาย่างนะคะ แล้วเขาก็พอย่างไปสักแป๊บหนึ่งนะคะเคนก็จะลอกหนังออกนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆหนังsalmonนะคะ ปูกับเคนไม่กินนะคะ ทิ้งค่ะ อันนี้ก็คือแซลมอนเคนนะคะ ส่วนนั้นก็คือจะเป็นเนื้อของปูนะคะ เนื้อสเต็กของปูนะคะ เพื่อนๆคะนี่ก็คือหน้าตาอาหาร มื้อนี้นะคะ ที่เคนทำให้ปูนะคะ อาหารฝรั่งนะคะ สเต็กเนื้อกับสเต็กปลาแล้วก็เห็ด morel นะคะ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เห็ด morel เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือหอมแล้วก็คล้ายๆฟักทองนะคะเขาเรียกว่าสควอชนะคะ เอาไปอบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คือนั่นก็คือสเต็กเนื้อกับสเต็กปลาแซลมอนนะคะ แล้วนี่ก็คือตัวสำคัญเลยนะคะ ก็คือเห็ด morel ผัดเนยนะคะ เดี๋ยวปูจะกินกับสเต็กนะคะ โอเคค่ะ เคนหิวมากแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทานอาหารด้วยกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทานอาหารฝรั่งด้วยกันนะคะ โดยที่ปูแอบเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มากินกับสเต็กด้วยนะคะเพื่อนๆ
Mushrooms are really good with the steak, I think.
Yes.
Can I get you some steak?
Please. นี่นะคะเพื่อนๆปูเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มากินด้วยนะคะ
No bones. I filleted it.
เคนบอกว่าปลาแซลมอนไม่มีกระดูกนะ <laughs> เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ เคนทำนะคะ
A meal with no rice. Can you believe it?
I know, but I cannot like so much. <laughs> I like because I born with light, you understand?
I know. Every meal we have rice.
Yes. อร่อยครับเพื่อนๆ เห็ดมอเรลผัดเนยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่กระเทียม
Oh my gosh.
แล้วก็พริกไทยนะคะ มันดีค่ะ หายากนะคะ แต่ปีนี้ฟลุกค่ะ หาได้เยอะ
Mm. อร่อย
This sweet.
Yeah. Yeah, I like acorn squash. Easy to make that way too, and healthy.
เคนหัวเราะปูค่ะปูเอาเนื้อสเต็กมากินกับน้ำจิ้มนะคะเพื่อนๆ
Oh, the fish and the mushrooms are good.
Yummy.